แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่สองนะครับผมพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานเข้าที่ตัวเน้นหนึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เข้ารอบพิเศษหนึ่งเก้าครับผมสายรูดสายวิ่งเฮหกเด้งนะครับผมเมื่อวานนี้ครับสำหรับวันนี้ติดตามรับชมในคลิปได้ครับผมคำเตือนคลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตามทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสวัสดีครับสวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมแล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผมเพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม เมื่อวานหนึ่งพฤศจิกายนครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ หวานแอดให้เด่นหนึ่งรองเก้าครับผมสามตัวศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับผมสองตัวอ่า สามตัวเด่นศูนย์หนึ่งหนึ่งครับผมสามตัวรองหกเก้าสี่ครับสองตัวเด่นหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเก้าสองตัวรองเก้าสี่เก้าหกตัวกันหกสี่ครับผม ตัวเน้นหนึ่งหนึ่งกับเก้าสี่นะครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งนะครับออกห้าสี่สามกับเก้าเจ็ดครับรอบนี้ก็ได้วิ่งรุดเก้าครับผม พิเศษครับผมพิเศษห้าโมงครึ่งนะครับผมเก้าหนึ่งเก้ากับหกหนึ่งก็เข้าที่สองตัวเด่นครับผมเด่นรองรวมกันหนึ่งเก้านะครับ ก็ได้วิ่งรูดเก้าวิ่งรูดหนึ่งครับผม วิ่งรูดหนึ่งค่ะใครวิ่งรูดนะครับวิ่งรูดหนึ่งวิ่งรูดเก้าจะได้สองเด้งเลย ปกติครับผมปกติหกโมงครึ่งนะครับผมหกเก้าสามกับหกหกครับก็ได้วิ่งรูดเก้าครับผม วี ไอ พี ครับผม วี ไอ พี ทุ่มครึ่งครับแปดหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเก้าเข้าที่วิ่งรูดเก้าล่างนะครับผมแล้วก็ ข้างบนเข้าหนึ่งหนึ่งครับผมเข้าที่ตัวเน้นเลยนะครับผมรอบนี้เข้าที่ตัวเน้นหนึ่งหนึ่งเลยครับ สรุปคือวันนี้ได้ วิ่งรูดหกเด้งนะครับผมวิ่งรูดได้หกเด้งครับ วิ่งรูดได้หกเด้งตัวเจาะได้หนึ่งเก้าครับสองตัวบนรอบพิเศษแล้วก็หนึ่งหนึ่งครับผมสองตัวบนรอบ วี ไอ พี เป็นตัวเน้นเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม อ่ะทีนี้เราก็มาว่ากันต่อเรื่องของวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจครับผมเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สองครับผมพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่นสองครับผม เด่นสองรองเป็นแปดนะครับ เด่นสองรองแปดครับผม เด่นสามตัว เด่นสามตัววันนี้ได้ศูนย์สองสองครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผม หนึ่งแปดศูนย์ครับผม ต่อไปก็สองตัวเด่นสองตัวรองสองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาศูนย์สองสองครับผมสามตัวเด่นครับกับหนึ่งแปดศูนย์ครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสองครับผมเด่นสามตัวศูนย์สองสองนะครับผมตัดสองตัวเด่นได้สองศูนย์ครับผม สองสองครับ เด่นสองรองแปดครับผมเด่นรองรวมกันเป็นสองแปดครับผม รองแปดครับผมรองแปดรองสามตัวหนึ่งแปดศูนย์นะครับผมตัดสองตัวรองได้แปดศูนย์ครับผม แปดหนึ่งครับ แปดแปดครับผมแปดแปดก็จะมาจาก ชุดเด่นมีสองแปดนะครับผมชุดรองก็จะเป็นแปดแปดแปลงเป็นแปดแปดด้วยครับผม ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ชุดเด่นมีสองศูนย์ครับผมตัวกันก็จะแปลงเป็นศูนย์ศูนย์ด้วยนะครับผมศูนย์ สองตัวนั่นเอง แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผมหนึ่งศูนย์ครับ อ่าวันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้ได้เด่นสองรองแปดครับผม เด่นสามตัวศูนย์ สอง สองรองสามตัวหนึ่ง แปด ศูนย์ครับผม เด่นสองรองแปดนะครับผมเด่นสามตัวศูนย์ สอง สองรองสามตัวหนึ่ง แปด ศูนย์ครับผม เด่นสองตัวครับผมสองศูนย์ สองสอง สองแปดรองสองตัวแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดแปด ตัวกันเป็นศูนย์ ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ครับผม เด่นสองตัวนะครับผมสองศูนย์ สองสอง สองแปดรองสองตัวแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดแปดตัวกันเป็นศูนย์ ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสองรองแปดครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสองรองแปดก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่สองสองครับผม สองสองกับแปดศูนย์นะครับผม ตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นวันนี้สองสองกับแปดศูนย์ครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ